สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันกับการสรุปผลฟุตบอลครับเรามาเริ่มต้นที่สวีเดนออสเวนคานกันก่อนเลยครับ AK โซนาครับเอาชนะฮามสตัดไป1-0โกเทนเบิร์กครับแพ้กับนอร์ทโคปิงไป1-2ซีริอุสแพ้กับโอเรโบไป1-2เช่นกันครับมาดูตารางคะแนนในศึกสวีเดนออสเวนคานกันนิดนึงครับอันดับ1เป็นยอร์กาเด้นครับ13นัด30คะแนนครับอันดับ2เป็นมาโมครับ13นัด29คะแนนครับอันดับ3เป็น AIK ครับ13นัด24คะแนนครับอันดับ4เป็น F บอกครับ13นัด23คะแนนท้ายตารางครับอันดับที่16ครับออสเตอร์ซุนครับ13นัด9คะแนนตามมาด้วยมอลบี้ครับ13นัด10คะแนนและอันดับ14เป็นโอเลโบครับ13นัด11คะแนนเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก1คู่ครับชอนเดอร์สไตกี้ครับแพ้กับนอร์เจเลนไป0-2มาที่ตารางคะแนนของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกกันครับอันดับ1เป็นเลนเดอร์ครับ3นัดมี7แต้มครับตามมาด้วยมิทิลแลนด์ครับ3นัด6คะแนนอันดับ3เป็นโคเปนเฮเกนครับ3นัด5คะแนนและอันดับ4ครับนอร์ทเยลันครับ3นัด4คะแนนอันดับ12ครับวีเจลครับ3นัด1คะแนนครับอันดับ11เป็น ABR บอกครับ3นัด2คะแนนและอาฮุสครับ3นัด2คะแนนฟินแลนด์พรีเมียร์ลีก1คู่ครับอินเตอร์ตูคูครับเสมอกับฮอนก้า2-2รัสเซียพรีเมียร์ลีก1คู่เช่นกันครับกอสนี่ครับแพ้กับ PFC โซซีไป1-2โรมาเนียดิวิชั่น1 2คู่ครับเซฟซี่ครับแพ้กับดาเซียมิโอวินี่1-2และดีนาโมบูคาเรสต์ครับเอาชนะคริมเซนิไป3-1มาที่ลีกโปแลนด์1คู่ครับเลเซียกอสเดนครับเอาชนะวิสลาพ็อกไป1-0ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีก1คู่ครับเบรดาบริกครับถล่มไวกิงเกอร์เลยาวิกไป4-0ลีกเดอฝรั่งเศส1คู่ครับโอแซครับเอาชนะเกรอนอไป3-0มาดูตารางคะแนนของลีกเดอกันนิดนึงครับเตะไปแล้ว2นัดครับอันดับ1เป็นปารีส FC ครับ2นัด6แต้มเต็มครับตามมาด้วยกองครับ2นัด6แต้มเต็มเช่นกันครับและโอแซครับ2นัด6แต้มเต็มตูรูสครับอันดับ4ครับ2นัด4แต้มครับท้ายตารางครับอันดับที่20ครับเรมองฟุตครับ2นัดไม่มีแต้มครับอันดับที่19น้องซี่ครับ2นัดยังไม่มีแต้มครับ18เป็นตีนงครับ2นัดก็ยังไม่มีแต้มครับและอันดับที่17อาเมียงครับ2นัดก็ยังไม่มีแต้มครับศึกเจแปนเอ็มเพอเรอร์ครับ1คู่ครับนาโกย่าแกมปัสครับเอาชนะฟาจิโนโอคายาม่าไป1-0มาปิดท้ายด้วยฟุตบอลโอลิมปิกหญิง2คู่ครับสหรัฐอเมริกาครับแพ้กับแคนาดาไป0-1ครับและออสเตรเลียครับแพ้กับสวีเดนไป2-1เช่นกันครับทำให้คู่ชิงเหรียญทองจะเป็นแคนาดาพบกับสวีเดนครับและคู่ชิงเหรียญทองแดงก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาพบกับออสเตรเลียและนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับตั้งพวกเราเป็น See First และสั่นกระดิ่งรอไว้เลยครับเพื่อที่ทุกเช้าทุกท่านตื่นมาจะได้